กลับมาติดตามกันต่อนะคะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money ค่ะมั่งคั่งทางความรู้นะคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางราคาทองคำในศักราชใหม่ปี 2557 นะคะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณณัฐมากนะคะวันนี้มาพูดคุยกันข้ามช็อตไปปีหน้าเลยดีกว่านะคะต้องยอมรับว่าในปีนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของสหรัฐโดยเฉพาะ
ค่ะ
QE เนี่ยกดดันบรรยากาศการลงทุนในทองคำอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นยันปลายปีเลยด้วยนะคะมองข้ามในปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่าคะในมุมมองของ Classic Gold Futures
ค่ะก็สำหรับปีหน้านะคะเราก็ยังมองว่าสำหรับประเด็นทางด้าน QE ก็ยังเป็นประเด็นหลักนะคะที่อาจจะต้องติดตามแล้วก็น่าจะสร้างความผันผวนให้กับราคาทองคำนะคะเพราะว่าสังเกตอย่างปีนี้เองนะคะตัวประเด็นทางด้าน QE เนี่ยถือว่ากระทบต่อราคาทองคำมาตั้งแต่ต้นปียันถึงณปัจจุบันนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักทั้งที่ทางสหรัฐยังไม่ได้มีการปรับลดจริงๆนะคะแต่ว่าทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
20% แล้วนะคะสำหรับปีนี้แล้วก็สำหรับปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วความเสี่ยงที่จะเป็นทิศทางขาลงยังมีอยู่นะคะแล้วก็ประเด็นทางด้าน QE ก็น่าจะยังเป็นประเด็นหลักที่ตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดตัว QE ในช่วง ไตรมาสแรกของปีหน้านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องติดตามเลยโดยเฉพาะในช่วงต้นปีหน้านะคะซึ่งการประชุมของทาง FOMC เนี่ยจริงๆเดือนนี้ก็จะมีนะคะช่วงกลางๆเดือน 17-18 นี้นะคะแล้วก็เดือนปลายเดือนมกราคมก็มีแล้วก็ไปถึงอีกทีหนึ่งก็เดือน3นะคะเดือนมีนาคม
ค่ะ อื มีนาคม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันในแต่ละครั้งที่มีการประชุมนะคะแล้วก็ประกอบกับถึงแม้จะมีการปรับลดตัว QE จริงนะคะแต่ว่าการปรับลดนี้ไม่ได้มีการดึงเงินออกจากระบบนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการลดการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะแล้วก็สำหรับประเด็นทางด้าน
ค่ะ
QE เนี่ย จริงๆแล้ว นักลงทุนทองคำเนี่ยอาจจะได้ยินกันมาคุ้นทั้งตลอดปีนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วปีหน้าก็ยังเป็นประเด็นที่ถือว่ายังจะต้องจับตาดูด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองประเทศอื่นๆบ้างนะคะที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะที่ดูเหมือนมีทิศทางเศรษฐกิจที่สดใสขึ้นตามมุมมองของหลายฝ่ายทางยุโรปญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งจีนที่ดูเหมือนจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะประเด็นเหล่านี้แน่นอนทองคำไม่ค่อยชอบข่าวดีอย่างที่เราทราบกันพอเศรษฐกิจเหล่านี้พัฒนาขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนที่มากดดันราคาทองคำให้มีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องในปีหน้าด้วยหรือเปล่า
ค่ะ คือจริงๆต้องแยกอย่างนี้นะคะว่าจริงๆประเด็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอย่างที่บอกว่าถ้าเศรษฐกิจดูอย่างสหรัฐตอนนี้ดูมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัว
ค่ะ
ปัจจัยที่กดดันทองคำเพราะว่าถ้าสหรัฐฟื้นตัวนะคะตัว QE อาจจะมีการปรับลดลงไปซึ่งถ้า QE ปรับลดตัวนี้คนก็เลยมีการขายทำกำไรทองคำแล้วก็มาลงทุนในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นจะเห็นได้ว่าดาวโจนส์สหรัฐนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทำนิวไฮต่อเนื่องเนื่องจากอย่างนักลงทุนเองนะคะ
ค่ะ
ก็มีการขายทองคำออกมาแล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจที่เริ่มจะมีการฟื้นตัวเนี่ยโอกาสได้ผลตอบแทนจากตลาดสินทรัพย์เสี่ยงมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะเทียบกับทองคำที่ปีนี้เนี่ยผลตอบแทนเป็นลบนะคะแล้วก็โอกาสที่
ค่ะ
ทองคำจะถูกกดดันจากเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้ก็มีอยู่ค่อนข้างสูงแต่เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าเศรษฐกิจถ้าเริ่มมีการดีขึ้นฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยจริงๆกดดันราคาทองคำแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะเริ่มมีภาวะที่ดูจะเป็นเงินเฟ้อนะคะตรงนั้นก็จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำอีกครั้งเพราะว่า
ค่ะ อืม
ลักษณะทองคำแล้วเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่เหมือนกับป้องกันเงินเฟ้อด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มจะฟื้นตัวนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นแล้วก็มองว่าทองคำก็อาจจะถูกกดดันจากปัจจัยนี้ได้ค่ะ
ค่ะ มีปัจจัยบวกอะไรที่จะเข้ามาหนุนราคาทองคำในปีหน้าได้บ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะปัจจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนทองคำจะต้องไปดูทางด้าน demand ก่อนนะคะเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วปีนี้ทั้งปีนะถือว่าความต้องการทองคำในแง่การลงทุนเนี่ยลดน้อยลงไปค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ประเด็นตอนปี 2011 2010 นะคะที่ราคาทองคำถือว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นอย่างต่อเนื่องตอน Hamburger Crisis จริงๆต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2008 Hamburger Crisis ของทางสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ทองคำก็เริ่มจะเป็นขาขึ้นตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะเนื่องจากนักลงทุนนะคะถือว่าขายสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นนะคะแล้วก็มาลงทุนในทองคำแต่ตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
พอดูเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวมากขึ้นทั้งทางสหรัฐอเมริกาทั้งทางยุโรปนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่งอย่างที่นักลงทุนเริ่มขายทองคำนะคะแล้วก็กลับไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าอย่าง demand ความต้องการทองคำในปีนี้อย่างกองทุนเองก็ตามนะกองทุน
ค่ะ
SPDR เห็นได้ชัดปีนี้ขายออกมา500กว่าตันแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าขายออกมาลดการถือครองลงไป
ค่ะ
37% กว่าแล้วนะถึงปัจจุบันนะซึ่ง
อืม
ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อย่างตัวถ้ามาดูความต้องการทองคำแยกเป็นประเภทประเภทนะคะจากทางสภาทองคำโลกมีการเปิดเผยรายงานออกมานะคะจะเห็นได้ว่าในแต่ละ
ค่ะ
quarter ของปีนี้เนี่ยแต่ละไตรมาสนะคะ demand ความต้องการทองคำในแง่ physical นะคะในการถือครองซิลลี่จริงๆเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นทุกๆไตรมาสนะเทียบกับไตรมาส
อืม
เดียวกันในปีที่แล้วนะคะแต่ถ้ามาดูในด้าน
ค่ะ
ETF นะคะในความต้องการในแง่การลงทุนถือว่าปีนี้ต่ำลง
อือฮึ
แล้วก็ถือว่าในด้าน ETF แล้วก็ Product เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดที่เป็นการลงทุนทองคำนะคะถือว่าปีนี้เนี่ยสถานะถือครองไม่ใช่แค่ลดลงแต่ว่าติดลบก็คือมีการขายออกมาอย่างกองทุน
ค่ะ ลดลงหมดเลย อืม
SPDR ที่เราบอกว่าขายออกมา500กว่าตันแค่กองทุน
ค่ะ
SPDR กองทุนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็ขายออกมา500กว่าตันแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในปีนี้ให้มีการปรับตัวลงนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามดูว่าถ้ากองทุนเริ่มมีการหยุดขายเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อเมื่อเห็นว่าราคาทองคำทำจุด
อือฮึ ค่ะ
bottom แล้วนะคะก็ตรงนั้นก็จะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่จะเป็นสัญญาณพลิกกลับของราคาทองคำซึ่ง
อืม
ณปัจจุบันถามว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีลักษณะ pattern ที่มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเริ่มมีการสร้างฐานแล้วเริ่มมีการพลิกกลับเนี่ยแล้วก็เบรกแนวต้านขึ้นไปตรงนั้นถึงจะเป็นจุดที่น่าจะมีแรงเข้ามาซื้อทองคำอีกครั้งนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับทองคำเนี่ยพยายามที่จะหาจุดด้านล่างอยู่นะเพราะว่าอย่าง
ลงต่อหรือเปล่า ค่ะ
จุดต่ำสุดเนี่ยจริงๆราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากปัจจัยต่างๆที่ยังกดดันและ
ค่ะ
ความไม่แน่นอนต่างๆปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ยังกดดันราคาทองคำอยู่ถ้าเกิดมีความชัดเจนหรือว่ามีความเสี่ยงในเรื่องสงครามหรือว่าความไม่แน่นอนต่างๆตรงนั้นเนี่ยถึงจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็บวกกับทองคำอีกครั้งค่ะ
มอง bottom ของทองคำไว้ระดับไหนคะสำหรับในปีหน้า
คือสำหรับปีหน้าเนี่ยมองด้านล่างนะคะอยู่ที่ 1,150 เหรียญนะคะจนถึงระดับ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาดูราคาทองคำในประเทศนะคะต้องบอกว่าค่าเงินบาทถือว่าปีนี้ก็ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในประเทศค่อนข้างมากนะคะช่วงต้นปี
ค่ะ
2 ไตรมาสแรกเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่แข็งค่านะคะเงินบาทแข็งค่าแล้วก็กดดันให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะแต่ช่วงปลายปีค่าเงินบาทอ่อนค่าจนถึงณปัจจุบันก็ยังอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงไม่เท่ากับราคาทองคำในตลาดโลกถ้าเรามาดูกันแค่
ค่ะ อ่อนค่า
จนถึงเดือน 11 นะคะตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือน
ค่ะ
11 เนี่ยราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลงมาประมาณ 24% แต่ว่าราคาทองคำในประเทศนะคะปรับตัวลงมาประมาณ
ค่ะ
21% ซึ่งความต่างตรงนี้เนื่องจากค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่ามาทั้งที่ช่วงต้นปีนะคะถือว่าราคาทองคำในประเทศเนี่ยปรับตัวลงมามากกว่าราคาทองคำในตลาดโลกจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าค่าเงินบาทก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนทองคำในประเทศอาจจะต้องติดตามนะเพียงแต่ว่าอาจจะติดตามได้ส่วนหนึ่งแต่กลยุทธ์หลักๆเรายังต้องมาดูเทรนด์ราคาทองคำในตลาดโลกนะคะเนื่องจากถ้าอย่างจังหวะที่ราคาทองคำดูเป็นทิศทางขาลงแบบนี้นะคะแนะนำอาจจะต้องทำกำไรระยะสั้นแล้วก็แนะนำว่าอาจจะเปิด
อ่อนค่าลง ค่ะ
short position เป็นหลักนะคะก็คือขายล่วงหน้าก่อนเป็นหลักในทิศทางที่ยังเป็นลักษณะทิศทางขาลงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่คุณนัทบอกไว้ว่าปัจจัยหนึ่งที่จะมาสนับสนุนเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำก็คือเรื่องของ
ค่ะ
demand ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ามองสัดส่วนของการถือทองคำนะคะในส่วนของ physical กับการลงทุนเนี่ยณปัจจุบันนี้สัดส่วนไหนมากกว่ากันคะ
คือจริงๆสัดส่วนทั้ง physical แล้วก็การลงทุนเนี่ยการลงทุนจะอาจจะเห็นเยอะกว่านะคะเนื่องจากการลงทุนเนี่ยมี Product ทางการเงินซึ่งมันมี leverage อยู่นะคะอย่าง
หลากหลายค่ะ
Gold Future บ้านเราเนี่ยถ้าเทียบ Gold Future กับทองคำแท่งนะจะเห็นได้ว่า Gold Futures เนี่ยมูลค่าการซื้อขายจริงๆอาจจะไม่มากแต่ว่าในแต่ละสัญญาของ Gold Futures จริงๆแล้วมีตัวคูณอัตราทดเข้าไปเพราะฉะนั้นจะดูว่าอย่างในตลาดสหรัฐอเมริกาตลาด
ค่ะ
COMEX นะคะถือว่าเป็นตลาดใหญ่ในโลกนะคะแล้วก็ซื้อขาย Gold Future เป็นหลักซึ่ง Gold Future เขานะก็เป็นอัตราทดเหมือนบ้านเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเวลามูลค่าจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นมูลค่าที่เยอะกว่าตัว Physical Demand จริงๆค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจที่เวลามีแรงขายจากการลงทุนก็เลยกดดันราคาทองคำด้วยนะคะทีนี้เมื่อสักครู่คุณนัทบอกไว้แล้วว่ากลยุทธ์การลงทุนในปี
ค่ะ
2557 ซื้อขายระยะสั้นแล้วก็ถ้าเป็น Gold Future ก็ควรเปิด Short Position ใช่ไหมคะและกรอบการลงทุนที่เรามองไว้ถ้ามองใกล้ๆระยะสั้นกลางยาวอะคะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะก็ยังมองอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า 1,150 เหรียญจนถึง
ค่ะ
1,500 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องมาดูในระยะสั้นด้วยอย่าง ต้องบอกว่าจริงๆทุกๆการลงทุนนะคะต้องปรับกลยุทธ์ตลอดเวลาเพราะว่าทิศทางของในแต่ละสินทรัพย์นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องติดตามข่าวสารให้ดีนะคะแล้วก็ปรับกลยุทธ์ให้เหมาะกับณจังหวะนั้นๆนะคะอย่างสมมุติเราอย่างมองอย่างตัวหุ้นเองนะคะตัว
อือฮึ
Set 50 เนี่ยความผันผวนก็ค่อนข้างเยอะนะคะในปัจจุบันแล้วก็ถือว่า ทิศทางถ้าเกิดว่าเวลาลักษณะของสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวในทิศทาง sideway นะคะก็แนะนำให้ซื้อขายในกรอบก็คือ
ค่ะ
ลงมาแนวรับซื้อนะคะขึ้นไปแนวต้านขาย
ขาย
แต่ว่าถ้าเป็นทิศทางขาลงนะคะโอกาสที่จะปรับลงมีมากกว่าปรับขึ้นปรับขึ้นอาจจะเป็นแค่การ
ค่ะ
rebound เพื่อลงต่อนะเพราะฉะนั้นทิศทางในขาลงแบบนี้ก็แนะนำให้เปิด
อือฮึ
short position เป็นหลักนะคะแต่ว่าก็พอมีการปรับตัวลงมาก็ให้ปิดทำกำไรเพราะว่าเวลาแรง
ค่ะ
rebound ก็จะมีเป็นรอบๆไปนะคะก็อยากจะให้นักลงทุนดูก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นทิศทางแบบไหนนะคะถ้าเป็นเคลื่อนไหวแบบมีทิศทางเนี่ยก็ให้ลงทุนตามทิศทางแบบนั้นนะคะแต่ถ้าในจังหวะตอนนั้นเคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทางก็คือลักษณะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
sideway ก็ให้ลงทุนในกรอบจะเหมาะสมกว่าเพราะว่ามีการปรับตัวลงมาแนวรับก็เข้ามาซื้อแล้วก็ขายแนวต้านทำกำไรเป็นรอบๆจะได้กำไรมากกว่านะคะแล้วก็วิธีการแบบนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า
ค่ะ อือฮึ
ทุกๆ Product ในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยเหมือนกันหมดก็คือโอกาสในการทำกำไรมีหมดในทุกๆ Product แล้วก็
ค่ะ
ในตลาดฟิวเจอร์สเนี่ยคือโอกาสทำกำไรคือทางได้ทางขาขึ้นและขาลงนะคะจะแตกต่างกับในตลาดหุ้นนะคะที่เราอาจจะต้องเลือกว่าเราจะลงทุนในหุ้นตัวไหนที่ให้ผลตอบแทนดีก็คือหมายความว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ของราคา
ของราคาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตลาดอนุพันธ์ เราไม่จำเป็นต้องเลือกสินทรัพย์ที่มีการผลตอบแทนที่ปรับบวกขึ้นมามากที่สุดนะคะเพราะว่าเราทำกำไรได้2จังหวะทั้งขาขึ้นและขาลงเพียงแต่ว่าเราต้องปรับกลยุทธ์ให้ถูกมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของสินค้าอนุพันธ์อื่นๆบ้างนะคะอย่างเมื่อสักครู่ก็พูดไปแล้วสำหรับ
ค่ะ
Set 50 นะคะกลยุทธ์การลงทุนที่นอกเหนือจากทองคำเพราะว่าต้องยอมรับว่าตลาดอาจจะเซาลงไปอย่างเห็นได้ชัดในปีหน้าเลยนะคะมองยังไงบ้างในฐานะที่อยู่ทางด้านของโบรกเกอร์ที่เป็นตลาดอนุพันธ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สำหรับ Set 50 นะคะจริงๆต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนดีเท่ากับ3-4 ปีที่แล้วนะจะเห็นได้ว่าถ้านักลงทุนที่ลงทุนมามากกว่า5
ค่ะ
ปีนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาใน3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนตลาดหุ้นบ้านเรานะให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีมากนะคะ
อืม
แต่ว่าในปีนี้ผลตอบแทนจะแตกต่างกับปีก่อนหรือว่า2 ปีก่อนนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้เม็ดเงินเริ่มกลับไปในตลาด อย่างสหรัฐอเมริกาอย่างยุโรปที่เริ่มเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวนะคะจะเห็นได้ว่าต่างชาติก็เริ่มมีการทยอยขายออกไปนะนอกจากปัญหาทางด้านการเมืองแล้วนะคะก็จากสภาวะเศรษฐกิจจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยยังมีเศรษฐกิจที่ถือว่าแข็งภายในนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ลักษณะเนี่ยพอเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มมีการฟื้นตัวจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเขาปรับบวกขึ้นไปค่อนข้างมากเพราะว่าอย่างนักลงทุนต่างประเทศที่โยกเงินมาลงทุนในไทยส่วนหนึ่งนะอาจจะมีการโยกเงินกลับไปลงทุนในตลาดบ้านเขาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ยังคาดว่าตัว
อือฮึ
SET 50 ในปีหน้านะคะก็น่าจะเป็นลักษณะเคลื่อนไหว sideway นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำนักลงทุนอาจจะให้ trading ในกรอบก็คือซื้อแนวรับขายแนวต้านนะคะแนะนำอย่างนี้ดีกว่าการซื้อแล้วถือยาวโฮไปนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในสินค้าแบบฟิวเจอร์สแบบนี้นะคะที่มีอายุสัญญาที่หมดอายุนะคะไม่เหมือนหุ้นที่เราซื้อแล้วเราจะถือไปแค่ไหนก็ได้นะคะรับปันผลไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวฟิวเจอร์สเนี่ยไม่มีปันผลนะคะก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำกำไรเป็นรอบๆแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีนะคะแล้วก็ดูว่าเราจะเหมาะกับการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนเพราะว่าจริงๆแล้วในตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
Product Futures เนี่ยจริงๆลักษณะการลงทุนแต่ละสินค้านี่เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าเราคุ้นเคยแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารใน
อืม
Product ไหนมากกว่ากันมากกว่านะคะ
ค่ะ อือฮึ
อย่างเช่นถ้านักลงทุนที่คุ้นเคยกับทองคำ เราติดตามข้อมูลข่าวสารทองคำอยู่แล้วเรารู้ว่าปัจจัยอะไรส่งผลกระทบต่อทองคำนะคะเราก็อาจจะมาลงทุนใน
ค่ะ
Gold Futures ได้นะคะแต่ว่าเราก็แค่เรียนรู้ว่าสินค้าในแต่ละแบบเนี่ยมีลักษณะเริ่มต้นลงทุนในเงินหลักประกันที่ต่างกันนะคะแล้วก็อัตราทดที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็เลือกลงทุนให้เหมาะสมเท่านั้นเองอย่าง
อืม
SET 50 นะคะเราก็ลงทุนในเหมือนกับตัว Index ตัว SET 50 ใครติดตามหุ้นอยู่แล้วนะคะลงทุน
ค่ะ
SET 50 อาจจะดีนะคะแต่เพียงแต่ว่านักลงทุนก็ต้องรู้ว่าอัตราทดก็เยอะนะคะคูณ 1,000 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนที่จะมาลงทุนใน
อืม
SET 50 ก็ต้องรับความเสี่ยงได้สูงระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ปีหน้าต้องยอมรับว่ามีทิศทางคล้ายๆกันนะคะก็คือเป็นการไม่ได้เลือกข้างมากนักว่าจะชี้ชัดไปทางไหนนะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนด้วยความเข้าใจนะคะแล้วก็ใช้ความคุ้นเคยต่อ Product Line ต่างๆนะคะก็จะทำให้เราสามารถลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทั้งในส่วนของทองคำแล้วก็ในส่วนของ Safety ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลักๆแล้วการทำกำไรเป็นรอบๆยังคงใช้ได้ดีนะคะสำหรับการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ในปีหน้านะคะทั้งในส่วนของทองคำแล้วก็ Set 50 ด้วยเหมือนกันนะคะยกเว้นถ้ามีการเลือกค่านะคะของสินทรัพย์แต่ละประเภทนะคะก็สามารถลงทุนได้ตามสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปิด long หรือว่า short position ก็ตามค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองการซื้อขายสำหรับตลาดอนุพันธ์ในปีหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ